เอาคำว่ารุกขะต้นไม้นะครับมาแจกปากเปล่าดูบล็อกเป็นหลักนะครับ เวลาแจกนะครับก็ให้ขึ้นต้นรุกขะต้นไม้ แจก อย่าง ปุริสะ ดังนี้เสร็จแล้วก็เอกวจนะ แล้วก็ พหุวจนะ เสร็จแล้วก็ปฐมาที่หนึ่งเหมือนเราท่องเลยครับปฐมาที่หนึ่งปุริโสปุริสานั่นแหละครับแต่นี้เราไม่เอาเป็นปุริโสเราเอารุกขะ นี้เป็นแบบครับ นะครับก็จะยากขึ้นมาอีกขั้นหนึ่งแต่ว่ามันต้องให้เกิดความคุ้นเคยนะครับให้เกิดความคุ้นเคยก่อน เอาครับแจกพร้อมกันครับแจกพร้อมกัน รุกขะต้นไม้แจกอย่างปุริสาปุรุ เอกวจนะพาหุวจนะปฐมาที่หนึ่งรุกโขรุกขาทุติยาสองรุกขังรุกเขตติยาที่สามรุกเขนารุกเขหิรุกเขปิ รุกขัสสะรุกขายะรุกขัดขังรุกขานังปัญจมีที่ห้ารุกขัสมารุกขำหารุกขารุก หิรุกเขปิฉัตถิที่หกรุกขัสสะรุก สตมีที่เจ็ดรุกขัสมิงรุกขำหิรุกเขรุกเขสุอาลปนะรุกขารุกขา ต่อไปนะครับเอาคำว่า เอาชนะแปลว่าชน ชนะชนนะครับตัวแรกอ่านเป็นบาลีตัวที่สองอ่านเป็นภาษาไทยนะครับ ชนะชนแจกอย่างปุริสาดังนี้เอกวจนะพาหุวจนะ ชาโนชานาทุติยาที่สองชานังชาเนตติยาที่สามชาเนนะ ชาเนภิจตุถีที่สี่ชนะสาชนายะชนะถังชนานังปัญจมีที่ ชนะสมาชนังหาชนาชเนหิชเนภิจัตถิที่ ชนะสาชนานังสตมีที่ ชนะสมิงชนัมหิชเนชเนสุอาลปนะชนะชนาต่อไปครับเอาคำว่าปุคละ แปลว่าอะไรครับ บุค แปลว่าบุคคลนะครับแปลว่าบุคคลแจกอย่างปุริสะนะครับพร้อมกันปุคลาบุ คนแจกอย่างปุริสาปุ เอกาวจนะพาหุวจนะปัทมาที่หนึ่ง ทุติยาที่สอง ตติยาที่สาม จตุถีที่สี่ ที่ห้าปุคลสมาปุคลัมหาปุคลาปุคเลหิปุคเล ฉัตถิที่หกปุคลาสาปุคลานังสตมีที่เจ็ดปุคลสมิงปุคลัมหิปุคเลปุคเล อาลปนาปุคลาปุคลา ครับต่อไปลองเอาอีกนะครับเอาหลายๆศัพท์นะครับเพื่อเกิดความแตกต่างขัตติยะนะครับแปลว่า กษัตริย์นะครับแจกพร้อมกัน ขัตติยะกษัตริย์แจกอย่างปุริสาดังนี้เอกา วจนะปัทมาที่หนึ่งขัตติโยขัตติยาทุติยาที่สองขัตติยังขัตติเยตติยา ขัตติเยนะขัตติเยหิขัตติเยภิจตุติที่สี่ ขัตติยัตถังขัตติยานังจะมีที่ห้าขัตติยัสสมาขัตติยัมหาขัตติยา หิขัตติเยภิจัตติที่หกขัตติยัต ขัตติยานังสตมีที่เจ็ดขัตติยัสมิงขัตติยัง ขัตติเยขัตติเยสุอาลปนะขัตติยะขัตติยา ต่อไปนะครับเอาคำว่าอาหาระ แปลว่าอะไรครับ อาหารครับอาหารเป็นภาษาบาลีนะครับเราใช้เนี่ย ฉันอาหารนี่เป็นภาษาบาลีนะก็พูดบาลีตั้งแต่ยังไม่รู้บาลี <laughs> อาหาระอาหารแจกอย่างปุริสาดังนี้เอกาวจนะ อาหารังอาหาเรตติยาที่สามอาหาเรนะอาหาเร อาหาเรภิจัตติที่สี่อาหารัสสะอาหาร อาหารัตถังอาหารานังปัญจมีที่ห้าอาหารัสมาอาหา อาหาราอาหาเรหิอาหาเรปิฉัตถิที่หก อาหาร สัตมีที่เจ็ดอาหารัสมิงอาหารัมหิอาหาเรอาหาเรสุ ลปนาอาหาระอาหาราต่อไปนะครับมาดูที่ศัพท์ว่าสามเณระครับแปลว่าสามเณรครับ สามเณระสามเณรแจกอย่างปุริสาดังนี้เอกวจนะ ปฐมาที่หนึ่งสามเนโรสามเนราทุติยาที่สองสามเนรังสามเนตติยาที่สามสามเนเรนะสามเนเรหิสามเนเรปิ สามเนรัสสะสามเนรายะสามเนรัตถังสามเนรานังปัญจมี ห้าสามเนรัสมาสามเนรัมหาสามเนราสามเนเรหิสามเนเรปิ ทีที่หกสามเนรัสสะสามเนรานังสตมีที่เจ็ดสามเนรัสมิงสามเนรัมหิสามเน สามเนเรสุอาลปนาสามเนระสามเนรา ต่อไปนะครับมาดูอีกผมไม่มั่นใจว่าท่านอาจจะลืมหรือไม่ลืมเอาคำว่าโจระนะครับแปลว่าโจรนะครับโจระโจรแจกอย่างปุริสา กวจนาพาหุวจนาปัทมาที่หนึ่งโจโรโจราทุติยาที่สองโจรังตติยาที่สามโจเรนะโจเรหิโจเรปิ โจรัสสะโจรายะโจรัตถังโจรานังปัญจมีที่ห้าโจรัสมาโจรัมหาโจราโจเรหิ ปิฉัตถิที่หกโจรัสสะโจรานังสตมีที่เจ็ดโจรัสมิงโจรัมหิ เรโจเรสุอาลปนะโจระโจรา ครับก็วิธีการแจกแล้วก็แจกตามเอาไว้เท่านี้ก่อน